เดียใหม่ๆที่ฉีกแนวไปบ้างอย่างกระทรวงการแพทย์แผนไทยทำไมถึงอยากผลักดันเรื่องนี้แล้วจะจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ยังไงคะ
ค่ะดิฉัน <coughs> เกิดบนแผ่นดินไทย
ค่ะ
เป็นคนไทยโดยกำเนิดนะคะแล้วก็เห็นว่าแผ่นดินไทยของเรานะปลูกสมุนไพรได้มากมายมหาศาลทุกจังหวัดทั่วประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเราถูกมองข้ามความสำคัญและคุณค่าของสมุนไพรไทย ซึ่งสามารถเอามารวมกันเป็นตำรับยาแผนโบราณยาแผนไทย มีหลายร้อยตำรับ แล้วก็บันทึกอยู่ใน ตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าให้บันทึกไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอามาเป็นตำราเรียนแพทย์แผนไทยจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ถ้าหากว่าเราให้ความสำคัญ เราวิจัยพัฒนาต่อยอดยกระดับขึ้นให้ได้มาตรฐานระดับชาติและระดับสากลอะไรจะเกิดขึ้นกลายเป็นกระทรวงเศรษฐกิจทันทีเลย
อ
นั่นหมายถึงว่าเราสามารถส่งเสริมการปลูกแบ่งโซนเลย
ืม ค่ะ
ว่าฟ้าทะลายโจรตรงไหนที่มันดีที่สุดมีคุณค่าทางยาดีที่สุด
ค่ะ
กัญชงกัญชากระท่อมอะไรใช่ไหมคะไพลพวกนี้อะไรที่ดีที่สุดมันมีข้อมูลของแพทย์แผนไทยอยู่หมดแล้วแล้วเราก็มาจัดสรรปันส่วนให้เกษตรกรที่สมัครเข้าโครงการให้มีความรู้เพราะว่าเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนมากเลยนะคะต้องมีศาสตร์มีความรู้แล้วเสร็จแล้วก็แปรรูปเห็นไหมคะแล้วก็ เอามาใช้ ถ้าหากว่าเราได้กินยาที่มาจากสมุนไพรจากธรรมชาติอะเอฟเฟกต์ต่อตับไตมันน้อยมากแทบไม่มีเลย
เอ๊ะมันไปเป็น subset ของกระทรวงเกษตรไม่ได้เหรอคะ
นะคะ มันเล็กไปไง เราคิดใหญ่ไง
อืม ค่ะ
เราจะทำเรื่องใหญ่ๆให้แผ่นดินมันต้องเป็นกระทรวง
อา
นะคะเป็นกรมมากี่ปีแล้วอ่ะเป็นกรมเล็กๆอยู่ในกระทรวงอ่ะ
ค่ะ
อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยไม่เคยมีผู้จบแพทย์แผนไทยเป็นอธิบดีแม้แต่คนเดียวเลยอ่ะ
อืม
นี่คือสิ่งที่แบบผิดผิดฝาผิดตัวมันถึงไม่เจริญไม่ถึงไม่รุ่งเรืองไงเพราะฉะนั้นเราเห็นคุณค่าตรงนี้แล้วเนี่ยว่าในเมื่อเรามีสิ่งที่ดีอยู่แล้วเนี่ยยาเราก็ปลูกได้ใช่ไหมคะเราทำไมไม่ไม่ทำยาและส่งขายทั่วโลกอย่างโควิดเนี่ยนะคะถ้าเชื่อดิฉันตอนนั้นนะคะเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวแต่ไม่ฟังอ่ะทำหนังสือถึงนายกไปตั้งสองรอบแล้วนะคะนายกก็ส่งไปให้รัฐมนตรีอนุทินก็ยังเงียบอยู่บอกว่าเนี่ยเอาห้ารากจันทิลีลาประสาฟ้าทะลายโจรปราบโควิดสิมันทั้งป้องกันรักษาและฟื้นฟูได้ทำไมไม่ทำเงียบแล้วก็มัวแต่ไปเอาอย่างอื่นมาแล้วก็ไปสั่งยาจากต่างประเทศมาแพงมากมายมหาศาลแต่ยาไทยเนี่ยเม็ดไม่กี่บาทไม่รู้จักเอามาใช้ยังก็เลยบอกฮึดสู้เลยบอกว่านี่เดี๋ยวฉันจะจัดการเองขอคนไทยนะคะขอแค่ล้านเสียงค่ะดิฉันจะไปตั้งกระทรวงการแพทย์แผนไทยให้นะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ตรงนี้มันจะป้องกันด้วยนะ
ค่ะ
วิชาการแพทย์แผนไทยไม่ใช่แค่กินยานะ
ค่ะ
วิชานวดวิธีกดจุดอะไรสารพัดหรือกายบริหาร
อา ค่ะ ค่ะ
ฤาษีดัดตนเนี่ยลดความดันได้
ทุกศาสตร์เลยใช่ไหมคะ
เห็นไหมคะใช่